สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับส้มอีกครั้งใน Excel Tips and Tricks for HR ทาง Think People Consulting Channel เหมือนเดิมนะคะ โดยส้มจะนำทิปและทริคง่ายๆในการใช้ Excel สำหรับงาน HR มาฝากทุกคนค่ะ ในงานของส้มที่จำเป็นจะต้องวนเวียนอยู่กับการตรวจสอบตัวเลขแล้วก็วิเคราะห์ตัวเลขต่างๆ หรือว่าบันทึกมาโครง่ายๆอยู่เป็นประจำค่ะ ตัวช่วยอันหนึ่งที่ทำให้ส้มสามารถทำงานพวกนี้ โดยเฉพาะในการตรวจสอบข้อมูลได้อย่างง่ายๆเร็วๆ โดยไม่ต้องเขียนสูตรอะไรเลยก็คือ Status Bar ค่ะ วันนี้ทริคที่ส้มจะมาแนะนำเป็นทริคที่ง่ายมากๆ สั้นสุดๆ แล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ นั่นก็คือการปรับแต่งตัว Status Bar นะคะ ให้เป็นตัวช่วยในการทำงานของเรากันค่ะ Status Bar นะคะ เป็นแถบเล็กๆด้านล่างของหน้าจอของโปรแกรม Excel ค่ะ เจ้า Status Bar นี้จะแสดงข้อมูลต่างๆ ตามที่เรากำหนดให้มันแสดงค่าค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย Excel ก็จะตั้งค่าการแสดงผลเบื้องต้นเอาไว้ให้เราแล้วค่ะ Status Bar จะสามารถช่วยบอกสถานะต่างๆให้เราทราบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถานะการทำงานของเซลล์ การสั่งบันทึกมาโคร มุมมองที่เราใช้มอง หรือว่าการซูมนะคะ เราก็สามารถที่จะดูแล้วก็ควบคุมได้จาก Status Bar นี้เลยค่ะ การใช้งานที่ส้มใช้บ่อยก็คือการใช้เพื่อดูผลการคำนวณอย่างรวดเร็วค่ะ เช่นการนับจำนวน การหาผลบวก การคำนวณหาค่าเฉลี่ยนะคะ หรือว่าการหาค่ามากที่สุดหรือน้อยที่สุดจากข้อมูลที่เราเลือกค่ะ วิธีที่เราจะดูผลการคำนวณเบื้องต้นแบบเร็วๆนี้ทำได้ง่ายมากจริงๆนะคะ เพียงแค่เราเลือกเซลล์หรือว่าช่วงของเซลล์ที่มีข้อมูลที่เราต้องการที่จะดูผลการคำนวณเอาไว้ ผลของการคำนวณก็จะปรากฏขึ้นมาให้เราเห็นแบบภาพนี้เลยค่ะ ผลการคำนวณเบื้องต้นพวกนี้นะคะ จะได้รับการกำหนดเบื้องต้นเอาไว้ไม่กี่ตัวค่ะ ซึ่งเราสามารถที่จะกำหนดได้ว่าเราจะให้แสดงผลการคำนวณอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะว่าเราจะเซตพวกนี้ได้ยังไง อันนี้นะคะเป็นหน้าตาของโปรแกรม Excel ของเราค่ะที่เราคุ้นเคยกันอยู่เนาะ ด้านล่างตรงนี้ค่ะจะเป็นส่วนที่เราเรียกว่า Status Bar ค่ะ ซึ่งจะบอกสถานะการทำงานของเซลล์ของเรานะคะ เรื่องของการบันทึกมาโครนะคะ ว่าตอนนี้เรากำลังบันทึกมาโครอยู่หรือเปล่า เราสามารถควบคุมได้ตรงนี้เหมือนกันค่ะ ช่องว่างตรงนี้ค่ะจะเป็นส่วนที่แสดงผลการคำนวณซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าเราจะ setting ตรงนี้ได้ยังไงบ้าง ส่วนปุ่มตรงนี้ค่ะเป็นปุ่มที่ใช้ควบคุมมุมมองที่เราใช้มอง Excel ของเรานะคะ ทำได้แบบนี้เลยนะคะ เลือกดูได้นะคะ ส่วนด้านขวาสุดตรงนี้ค่ะจะเป็นการควบคุมการซูมนะคะ จะซูมออกนะคะ หรือว่าซูมเพิ่มขึ้นเข้าแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ วิธีที่ส้มจะใช้ดูตัวข้อมูลผลการคำนวณเบื้องต้นอย่างรวดเร็วค่ะ ส้มก็แค่เลือกข้อมูลค่ะ ถ้าส้มเลือก1อันนะคะ มันจะยังไม่ขึ้นอะไรเนาะ สังเกตด้านล่างไว้นะคะ พอส้มเลือกหลายๆอันค่ะ ก็จะเห็นว่า Excel แสดงการคำนวณขึ้นมาค่ะ ที่เครื่องของเพื่อนๆนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ขึ้นข้อมูลเยอะขนาดนี้ค่ะ อันนี้เป็นเพราะว่าส้มกดเลือกไว้ค่ะ วิธีการ setting ตรงนี้ง่ายมากเลยค่ะ แค่คลิกขวาเท่านั้นค่ะ ตรงนี้ค่ะเป็นส่วนของข้อมูลการคำนวณค่ะ ว่าเราอยากจะให้ Excel คำนวณอะไรบ้าง ถ้าอยากให้มันคำนวณอะไรเพิ่มขึ้นนะคะ ก็สามารถที่จะกดเลือกให้มันมีเครื่องหมายถูกขึ้นมาด้านหน้าแบบนี้ได้นะคะอันนี้ก็จะง่ายมากสำหรับส้มค่ะส้มก็จะใช้ตัว average ค่ะ เยอะหน่อย count min max แล้วก็ sum ค่ะ ส้มก็จะใช้พวกนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาการดูค่ะอีกหน่อยค่ะพวกเราก็สามารถดูผลการคำนวณเบื้องต้นโดยเร็วได้จากตรงนี้ได้ค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ เป็นยังไงคะ ตัวช่วยดีๆ ง่ายๆ ที่เรามักจะมองข้ามไปอย่าง Status Bar นี้มีประโยชน์มากเลยนะสมหวังว่าเราจะได้ไปลองใช้กันดูนะคะสำหรับครั้งนี้ค่ะส้มขอจบไว้เท่านี้ค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีคำถามเกี่ยวกับการใช้ Excel ในการทำงาน HR หรือว่าอยากทราบเรื่องอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้ Spreadsheet ก็สามารถส่งคำถามมาให้ส้มได้ผ่านช่องทางต่างๆ ต่อไปนี้นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จาก Think People Consulting ค่ะ สำหรับวันนี้ส้มขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ